ฉันว่าฉันจะยกเลิกสัญญาจ้างที่นี่อ่ะพี่ ถ้ายกเลิกสัญญา ฉันต้องเสียเงินสองล้าน ฉัน
สองล้าน ก็แค่เงินสองล้านอะพี่ทำเพื่อจูนได้อยู่แล้ว
ฝันไปเถอะ
พี่พลอย
นี่ไม่รู้หรอว่าม่อนแพ้กุ้งอะหรือว่าคนที่คุยกับม่อนทุกวัน ไม่ใช่เธอ
เกิดวันที่ แปด เมษายน หนึ่งเก้าเก้าเก้า ชอบเล่นบาส ไม่ชอบว่ายน้ำ แพ้กุ้งและอาหารทะเลทุกชนิด และชอบไปทะเล
โอ้ย คนนี้แหละ
พวกเธอรังแกน้องสาวฉันตัวคนเดียวแบบนี้ได้ไง
พี่
นี่ ฉันจะบอกอะไรให้นะ น้องสาวฉันตอนอยู่บ้านอ่ะพร่ำเพ้อถึงแต่นาย ขนาดฉันเนี่ย ยังรู้เลยว่านายชอบอะไรไม่ชอบอะไร โดนลุมขนาดเนี้ย ก็คงตกใจ แล้วก็พูดอะไรไม่ออกอะสิ
ผมว่าเราเข้าใจผิดกันแล้วครับ เรื่องแบบนี้เราคุยกันได้ครับ
เข้าใจผิดงั้นเหรอ ความเชื่อใจครั้งนี้ยังไม่มีให้กันเลย จูน พี่ว่าเลิกกับคนแบบนี้ไปเถอะ
เอ้ยจูนจูนแป๊บนึงนะ
ม่อน อย่าไปเชื่อพวกมันเลย พวกมันหลอกแกอยู่นะ
ในเมื่อพี่สาวของพี่กับเพื่อนของพี่ไม่เชื่อใจฉันงั้นเราก็เลิกกันเถอะม่อน
เออจูน
นี่พวกเธอ เลิกแสดงได้แล้ว
พอแล้วบี อะไรนักหนาเนี่ย พี่เองก็เหมือนกัน ผมรู้จักจูนดี ผมรู้ว่าจูนเป็นคนยังไง เลิกยุ่งกับผมได้แล้ว ไปครับ ไปครับพี่
ไม่เป็นไรหรอก มันอยากได้เงินสองล้านไม่ใช่หรอ เดี๋ยวฉันจัดให้
ว้าว ขอบคุณปราสาทแฟนตาซีจากพี่เจคนหล่อด้วยนะคะ
ให้ฉันเป็นยูนอันดับหนึ่งในไลน์ห้องนี้ให้ได้
ได้ครับคุณเจพลอย
เสียเงินเยอะไปไหมอะเจพลอย
ไม่หรอก